มันมันกดเงินมาก่อนอื่นหมดก็ต้องขอบใจป้ากับลุงทางแคนาดาเด
แล้วจังบ่เป้ลือง
อที่ อันเหมาไส้กรอก พอได้ ผู้ใดอยากสั่งแจกชาวบ้านก็ได้เด้อพี่น้อง
อยากเห็นโรงทานมี
หรือว่าแบบว่าอยากสั่งแบบว่าย่าง ย่างแจกฟรีก็ได้เนาะ
ย่าง แจกนักเรียนด้วยยังก็ได้เนาะ
อืมเพื่อนกันเลยพี่น้อง
มีตัวชมก็ต้องผสมเด้อใช่ส่ง
อืม
ขอมกขอบใจเด้อที่ทุกๆคนที่มาจ่ายจ่ายให้กินขอข
แข็งไปกินบ่เฮิง
<laughs>
อมกขอบใจให้ห้างให้มีเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญบ่
ป้าแตนกับลุงเผยหูแล้วอยู่ว่าตัวละมาบางหัน
ป่ายับออกลูก
บ่ล้มบ่ค่ะ
บ่ล้มต้องปีนเอา
ขอบใจเด้อ
ป้ากับลูกอยู่อันนั้นต่างประเทศเราซื้อให้กินปะแตนกับลุงเคย
ป้าแตนกับลุงเผยแล้วเห็นไปดำหน้าซอยตะกี้
ไปดำหน้าซอยแล้ว
<laughs> ป้าบักแตงแล้วพี่น้องเอ้ยจะไปปลูกยังไงค่อยปลูกคือมันไม่รอดตอดแตด
เก้าสี่สิบเก้าแหละ ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดีห้าเก้า
กับสบายด สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด
หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหก้สี่หกห้าหกหกหกเจ็ด
อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk คนดีๆพี่น้อง
หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด
มื้อนี้แม่น มีข่าวดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิเอาไส้กรอกไปแจกชาวบ้านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ป้ากับลุงทางแคนาดาฝากเงินมาให้ Bao souk มาเหมาไส้กรอกเอื้อยเนาะ
สามร้อยเก้าสิบเลยเดี๋ยวว่าสามร้อยเก้าสิบ
รวมทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสนกีบพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมานับ มันถือประมาณ อันเจ็ดร้อย
สามร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยลูกพี่น้องมื้อนี้เฮาสิเอามาแจกให้ชาวบ้านสี่ห้าหลังคาเรือนเนาะเพราะว่า
นับในใจจะว่าคนจีเด้อ
ตอนนั้นป้ากับลุง Bao souk มาเยี่ยมมายามบ้าน Bao souk เนาะเพิ่นก็ได้รู้จักกับคนอยู่บ้านนี่แหละเพิ่นว่า ให้ไปแจกให้ อ่าแม่เฒ่าน้องปลา อ่าแม่บ่าวคำสิง แล้วก็ป้าศรีเนาะ แล้วก็ ครอบครัวน้องเกแล้วก็ อันครอบครัวสาวอาโป แล้วก็เบิดเนาะ เดี๋ยวเราสิมาหารเบิ่งคันมันหลายมันหยังเราก็สิแบ่งไปให้ครอบครัวอื่นนำเนาะพี่น้องเพราะว่าไส้กรอกเรามันหลาย เราจะบ่ได้ปิ้งไป ให้เด้อพี่น้องเราจะเอาไปให้เป็นแบบสดๆเพราะว่าหยังเพราะว่า มันจั่งสิแบบว่าเพิ่นเก็บไว้กินได้โดนหั้นนะเพราะว่าคันเราปิ้งเพิ่นเพิ่นก็ต้องกินให้มันเบิด เราเป็นแบบสดๆเพิ่นก็ กินทีละน้อยก็ได้เนาะพี่น้องประหยัดกินยามใดก็ได้ ມີຫ້າຄອບຄົວບໍ່ເດີ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງແມ່ບ່າວຄຳສິງ ສອງແມ່ນ້ອງປາ ສາມເຮືອນນ້ອງເກ ສີ່ເຮືອນປ້າສີ ຫ້າເຮືອນນ້ອງອາ ຫົກເຮືອນແມ່ຕະເພົາ ເອີ ພໍດີຫົກຄົນ
เจ็ดเจ็ดสิบสอง
ມີແມ່ ຕະເພົານຳ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
ວ່າໄປໃຫ້ຜູ້ເຖົ້າ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
อ่ะไม่ได้ห้าร้อย
ยังเจ็ดสิบสองเลยเนาะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด
หยุดเอาออกไปยังตัวนี้สามร้อยตัวนี้สี่ร้อย
ตัวนี้เออแม่นเลย
เอาออกอีกเหรอ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสองออกเจ็ดสิบสองหน่วย
อืม
ป่านนี้เคยนับสิอีก
อืม
เออออกมาเจ็ดสิบสองหน่วย
ไส้กรอกเจ็ดร้อยลูกพี่น้อง ลูกหนึ่งสองพันกีบเด้อ ได้บักหลายๆได้ประมาณส่ำนี้เลย
สิบสองสิบ
เราสิแบ่งไปให้ห้าคน หก หกครอบครัวเดี๋ยวมาหารว่ามันสิถือครอบครัวละเท่าใดพี่น้อง
อะไร
ก็เอาไปแจกไปยายให้เพิ่น มื้อนี้ถือว่าเหมา
หกสองสามสองสอง
แม่แตน ป้าแตนเนาะเราเรียก
บัดแตนกับลุงเผย
สี่สิบสี่สอง
ขอบใจป้าแตนกับลุงเผยเด้อ
สิบแปด
เลี้ยงไส้กรอก
มาเดี๋ยวเราสิจัดใส่ถุงใส่อันนี้เนาะพี่น้อง
ให้ภูเขาออกจากนี้สิจับใส่ถุง
แล้วก็จังอ่ะ ยังสิจัดใส่ถุงอยู่
ห้าสิบสามสองห้าสิบสี่ห้า
ให้ให้มันแล้วเลยดอก แล้วก็มาหารว่ามันสิได้เท่าใด
หกสิบหกสิบสองสี่
มาพี่น้อง
แปด
หกเฮือนเนาะ มีเฮือนป้าเภาเฮือนสาวอาโป แล้วก็เฮือนป้าศรีเฮือนน้องเก เฮือนแม่บ่าวคำสิงเนาะ แล้วก็เฮือนป้ายอง ถือคนละร้อยสิบหกลูกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแบ่งให้
เหมือนมันนำเรา
แล้วก็ นับเป็นถุง
เอาใส่หมดไอ้เหี้ยเลย
เอาโดถือโด
อ่ะสิใหม่มัน
เอาสบายดีก่อน
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้
ไปเฮ็ดกินเตรียมเฮ็ดกินให้เด็กหน่อยเด็กๆอยู่เพื่อนนั่นแหละ
เอาซะ เล็กน้อยอีใส่อีก วันนี้เราจะเหมา
ต้มหอยให้บักนิวมันไปงมสองเทื่อจึงพอตบต้มสุมหอย
เดี๋ยวนับเงินก่อน
เบิดเท่านี้แล้วคนอยู่เหือน
นี่กดเงินมา ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอบใจป้ากับลุงทางแคนาดาเด
แล้วจังบ่เป้ลือง
อที่อันเหมาไส้กรอก พอได้ขายแต่นำ เอฟ ซี แน่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี มาซื้อ ไปขายงานบุญมื้อนั้นก็ขายม่วน ขายม่วนขายดีจนอย่างนำบ่ทันลูกค้า อันเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอ้า
ร้อยสิบหกเนาะ ร้อยสิบหกก็ตัด
เงินกูไปใส่เหรอ
ตัดใส่ถุงโอ้ขอบขอบใจเด้อขอบใจป้ากับลุงหลายๆเด้ออุดหนุน
ขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้
<laughs> ดีใจหลาย
กูจกไปใส่อันนั้นเนาะ ไปซื้ออันนั้นเนาะ
หนึ่งร้อยเอ็ด
สองสาม
จกไปจื้อ
ถุงบ่น้อยโพดบ่เอ่ยว่า
โอ้เห็นเห็นเห็น
ฮะ
ถุงบ่น้อยโพดบ่
บ่น้อยดอก
พอดีสิบสี่ หนึ่งล้านสี่แสนพี่น้องมื้อนี้เหมาไส้กรอกเอื้อยเดี๋ยวเราจะเอาไปเลาะแจกกันแล้วเนาะ นี่บ่ร้อยสิบสี่
เห็นเปิ้นเห็นเปิ้น
เออ
เอาร้อยสิบหกค่ะวะ
เออร้อยสิบหกหั่นน่ะ
เออดอยที่หก
นี่แหละพี่น้องครอบครัวหนึ่งได้ส่ำนี้เด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจป้ากับลุงหลายๆ <laughs> ขอบใจหลายๆ
แต่พอดี ได้กินหลายมื้ออยู่เนาะค่อยกินทีละหน่อยให้เพิ่นแช่ตู้เย็นไว้เพราะว่าแต่ละเรือนเพิ่นก็มีตู้เย็น ป้ากับลุงเพิ่นว่า
สอง
เพิ่นมาตอนเพิ่นมาเพิ่นรู้จักกับคนอยู่หั้นอยู่นี่แหน่นะเพิ่นก็เลยว่าเออเอาไปให้ครอบครัวผู้นั้นผู้นั้นเด้อ
มันซ้ำกันอยู่บ่มันก็คือหลายกว่าวะ
ต้องติดซิ่งมึงติ
จักแล้ว
เบิ่ง
ดูซ้ำกันอยู่มั้ง
ฟัง
ตามการตัวนี้มันแห้งกว่า
เออจักโลเอามาเบิ่งมาฮะน้องติดซิงเอ้า
เออติดจริง
เงินล้านสี่
อะไร
โลหนึ่งเท่าไรขายโลหนึ่ง
มันมีลูกน้อยลูกใหญ่เด้ติสิ่งมันก็สิบ่ซ้ำกัน
มาสิคะ
โลกกลัวน้อยหนึ่ง
โอ้โลปลาย
โลเท่าไหร่
โล สองสามขีด
โลสามซะ ลองมึงตัวมันเปียก
เอ้ยบ่แม่นนะเฮ้ย
เอาคือกาย
ตัวนี้โลโลปลายน้อยหนึ่งเดือนกัน เดือนกันขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง
เออเคยเห็นโลหนึ่งขีดที่เนาะตัวนี้เนาะ
อืม
ตัวนี้โลหนึ่งขีด
เห็นแบนหัวเมื่อคืนนี่ไปถอด
เออโลหนึ่งขีด
ตัวนี้
บ้าน แบนกูเด้
ตัวนี้เกือบถึงหนึ่งขีด
ถอดใส่ศพเมื่อ แบนกูหน่อย
มื้ออื่นสิบ่ได้เฮ็ดอีกบ่เนี่ย
ร้อยสิบหกโล
มันเบิดแล้วเด้
แบบสิบหกลูก
เออแม่นแหละประมาณนั้นแหละ
ประมาณโลปลายเนาะพี่น้องต่อครอบครัวหนึ่ง
ติดขดเลย
เฮ็ดจะได้จัง
แบ่งกัน
จังใส่ได้เนาะจะมัน
เพิ่นก็น่าจะแบบว่าให้กินหลายมื้อเด้อได้พี่น้องแบ่งกินทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะ
สม
ใส่ไส้กรอก
มันนั่น มันงอมมันนานตะกี้มันก็พอดี
เมื่อคืนนี่ไผสามารถซอย
เด้
กูนี่แหละชู
ติดยาบ่
บอก
กูก็เริ่มเป็นแล้วเด้ม่วนได้เนาะคันว่ามัดเป็นน่ะก็นั่งมัดม่วนได้เด้อ สิมัดซอยอยู่ดอกคันอัน คันเฮ็ดอีกก็ได้
ลำบากเนาะ
มาดีเด้อ
ที่เอาไปแจกจากเขาเจ้าเลย สะอาดกันพอดีนับเอาเลย
เอาลูกใหญ่ๆเด้อนับเองเด้อ
<laughs>
<laughs> ติดซิ่งหอม
มันอันนี้ใหญ่อ่ะ ดื้อได้เลยกูดื้อ ไอ้จู้
สมองสั่นเลยเนี่ย
อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวเราจัดใส่ถุงเนาะแล้วก็จังสิไป
สมองเสื่อมสมองมันสมองสั่น
อัน ไปแจกไปยายให้อันชาวบ้านเนาะพี่น้อง
ขอบใจป้าแตนหลายๆเด้อป้าแตนกับ
ขอบใจป้าแตนกับลุงเผยเด้อ
ลุงเคยเด้อเดี๋ยวใส่
ซัพพอร์ต อันไส้กรอกเอื้อย Bao souk
ใหญ่ซื่อๆนะหัว
ขอบใจขอบคุณหลาย
ขอบใจหลายๆไส้กรอกขายดีมี
มันก็ว่าเขามองมาหลายตัว
เอฟ ซี เมาส์นำแน่ขายเองแน่แล้วก็ลูกค้าแน่เนาะ ทั้งลูกค้าทั้งอันนี้ เอฟ ซี ส่วนหลายก็ เอฟ ซี ซอย
ดีเนาะบ่ได้ไปนั่งขายขาดน้ำ
ซื้อซอยเออ
เอฟ ซี
ขาดนำ เอฟ ซี ก็ สะดวกสบายไปหลายเติบพี่น้อง บ่ได้ไปขายเมื่อย
เขาบ่แม่นได้นี่ค่อยจื้อได้
อันนี้
นี่ว่ามันจะจืด
เราต้องมัดนั่นน้ำเกลือบ่นั่น
เจ้าของเรือนยังบ่ได้กินนะเจ้าของเรือน
<laughs> บ่ได้กินจักเทื่อ
แต่ป้านอยากกินก็ยังบ่ได้กิน
กินแต่ว่าหันแหละอันนั้นไผซื้อให้
ลุงเอซื้อให้กินฮะ
เออ
หาผู้แดะจักหน่อยมันก็ <laughs> จักหน่อยมันก็เดือนหรอก ยามจักหน่อยมันขาย
คนมัดซอยก็ยังบ่ได้กินยังได้ซื้อกินเนาะคนมัดซอยเนาะ <laughs>
ให้กินเนี่ยสบาย
หกถุงพี่น้อง
ทุกคนตื่นจะขายแปดสิบ ไปกินเด้อเกิดวันเอาไปกินอย่าง
ไป จักหน่อยไปเบิ่งตอนเฮาไปแจกเนาะ
แปดสิบละ
ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องได้หกถุงถุงละร้อยสิบหกโล
ได้แล้ว
ขอบใจ
ขอบใจเด้
เด้อ
อขอบใจป้าแตนเด้อขอบใจโอ้โห
ขอบใจป้าแตนกับลุงเพยเด้ อขอบคุณหลาย
ขอบใจป้ากับลุงหลายๆเด้อ
ข้อยก็ได้กินพี่น้องเอ้ยข้อยก็ได้กินไส้กรอกที่ลุง
ว้า
ป้าแตนเราเดียว ไปกินไปกินน้ำเมอูอ่ะติ ได้กินน้ำแม่อู
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเอาไปยายให้ตามเพื่อนที่เพิ่นเพิ่นบอกมาอันนั้นเนาะว่ายายผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นเนาะพี่น้อง เราก็สิเอาไปยายให้
เอาไปใส่ตู้ให้แน่ได้ไหม
ก็พอดีสิบกว่าเออพอดีร้อยสิบหกลูก
ใส่สองแข็ง
ใครเอาเกิดคนไปบ้างไหนไป
แบ่งเป็นหกครอบครัวเนาะ หกเรือน ผู้ใดอยากสั่งแจกชาวบ้านก็ได้เด้อพี่น้อง
เราอยากเฮ็ดโรงทานมีงาน
เกิบข่อยก็ต้อง
หรือว่าแบบว่า
ทำบุญหยัง
อยากสั่งแบบว่าย่าง ย่างแจกฟรีก็ได้เนาะ
ย่าง แจกนักเรียนหรือว่าหยังก็ได้เนาะ
อืม แบบนั้นก็ได้คือกันเด้อพี่น้อง
ใครสนใจอยากแจกนักเรียนหยังก็ได้เด้อพี่น้อง
ย่างแจกนักเรียนก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ เออเวลานักเรียน อันน่ะเฮาย่างไปแจกนักเรียนก็ได้
เนาะ
อืมนักเรียนเขาเจ้าก็มักเด้อพี่น้องเด็กน้อยตอนเฮาไปขายอยู่บุญน่ะเด็กน้อยมาซื้อได้หลาย
อืม ขายซ้ำให้คนละ
อืม
ห้าลูกสิบลูกเนาะ
อืมหาลูกสิบลูก เด็กน้อยนะเขาเจ้ามัก
ไป
ไป
อันนี้เฮาบ่ได้ย่างให้เด้อพี่น้องให้เพิ่นเก็บไว้กินหลายมื้อเพราะว่าคันเฮาย่างมัน
เออ ไว้กินลายมือไว้ใส่ช่องแข็ง
ก็สิ
อ้าวแล้วบ้านข่อยเสีย
ได้กินเบิดบาทเดียวพี่น้องคันย่างแล้วมันก็สิยากแน่ ก็ได้ว่าเอาเป็นไส้กรอกสดๆให้เพิ่นแช่ตู้เย็นไว้เอา กินหลายมื้อได้เว้น นี่แหละเฮือนข้างๆกันนี่แหละ โอ้ยนุ่งเสือซ่อนนะแม่ใหญ่นุ่งเสือซ่อนแน่เสียของไปให้
เอาใส่กรอกไปให้นี่
นี่แหละพี่น้องเฮือนข้างๆกันนี่เนาะเพิ่นมาเพิ่นก็เห็นว่าเออ ผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็ได้ว่าอยากอยากให้
โอ้แล้ว
เป็นหยังเราสิกินบ่ได้ลูกหลานเราก็มี
แล้วเรากินอะไรเสือแล้วว่าเราแซะแอป
ไป เอาไปยายให้แม่ทับเภา แม่เฒ่าเลียน ป้าศรี
โอเค
แล้วก็น้องเก น้องเกสร แล้วมาแล้วก็เห็นน้องเกสรป้าศรีเราเห็นแบบว่ามาดำหน้าซอยดำหน้ารับจ้างขนาดแล้วก็ได้อยากให้
ให้มันเข้าก่อนเหรอ
แม่ตะเภาก่อนก็ได้ ไป นี่แหละหนึ่งจ้าคนแรกข้างๆเฮือนกันเลยพี่น้อง
มีตัวสมก็ตัวผสมเด้อใส่ส่ง
อืม
ขอมกขอบใจเด้
แข็งไปกินบ่หึง
อที่ทุกๆคนที่มาจ่ายจ่ายให้กินขอขอมกขอบใจให้ห้างให้มีเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญ
<laughs> ป้าแตนกับลุงเผยหูแล้วอยู่ว่าตัวละมาบางหัน
Bao souk แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ชาวหยัง ชาวอาลโปเด้อขอมกขอบใจน้ำลูกน้ำดานให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อ้าวตัวนี้นี่มันตัวนี้นี่มันบ่ทันสมใส่สองแข็งไว้
อืม อืม
ตัวนี้หันสมแน่ตัวดุ่มตัวมันแห้ง
ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
ใส่ตู้เย็นไว้เบิดหัน
เออขอบใจ
เออ
มาปิ้ง
ขอบใจ
ไป
กินเทื่อละน้อย
ไปย้ายให้เนาะพี่น้องเพื่อนไกลๆกันบ่ไกลบ่ไกลกัน
น้องเอ้ยขอยายเองเอาเอง
มันก็ติดกันซ่ามันเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆบ่จักให้เพิ่น
น้องนาเขาก็นับน้ำกันก็เลยว่าเคยว่าได้เอานะแต่ว่าหนูไปส่งได้เอาส่งนะ
เดี๋ยวจะลุกน้อยๆให้มันเลย
เหลือส่งน้อยๆจะเอาน้อย
เพื่อนบ้านเฮาก็ติดกันเด้อพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลกันติดกันครับ
ได้แล้ว
อันนี้ให้แม่นอู้น้องอาหนึ่งธงจ้า
เฮ็ดเองแจกเออแจกเองเอาเอง
เฮ็ดเองแจกเองเอาเองซาอาโป
เฮ็ดเองแจกเองกินเองเอาเอง
แจกไส้กรอกฟรีจ้าเฮ็ดจังเนาะทางนี้เนาะ
ใส่แม่เจ้าคือใส่ลาย
ไป
ไปไปให้เรา
ขอบคุณ
ป้าแตนกับลุงเผยเอาให้ฮู้แล้วอยู่บ่เห็นเคยเห็นแล้วอยู่ว่าตอนนั้นมาตอนน่ะ
แล้วกินอ้อยหันได้แม่ขอบใจแล้วแม่
เออ
ขอบใจเด้อลูกเอ้ย
<laughs>
จะโจกจะละเด้อลูกเด้อเกิดจะไรจะห่างจะมีกว่าเก่าเด้อลูกเอ้ย
ไล่เลยน้องพี่น้องคอยแจกเองเอาเอง
นี่บ่เพิ่นให้
นับเอง
เออหันแหละ
ก็เต้นก็ต้องเคย
คุณหลายๆเด้อ
ใจละลาย
ให้ร่ำให้รวย
แม่ม่านนี่มื้อใดออกแม่ม่านนี่
เดือนหาพุ่นน่ะ
เดือนห้าพุ่นเนาะ
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เอ้ยมันแต่ผู้ชายเนาะโอ้ซ้ำสิเสียค่าดอง
มันผู้ชาย
มันบ่เสียค่าดองหรอก
มันแต่บักคลองบักกะโลย
ใช้หามเอียง
อยากได้จูหมูนี่ก็บ่ได้
ไปใช้ไปก็มีหนึ่ง
ไอ้ชูหามเตรียมใส่ของเขาตี้จะ
ไป
หนึ่ง
ไป
หามเตียงตัวไหน
นี่ได้เตียงหน่อยเป็น
นี่แหละ
มาซะ
สองคนกัน
สองลงนี่
ป่ายับออกลูก
โอ้เบาๆเอ้ยเสียใจเงาะคนเดียวกันยังวะ
เนี่ย
นี่ก็เสียเอาเออ
บ่ล้มมาหา
บ่ล้มต้องปีนเอา
สุดท้าย
เอาไปใส่
เออวันนี้แหละนี่แหละ
นี่เนาะ
เออ
ที่นั่งเว่าพื้นคน
จักไอ้ซุป
กูได้ยินแต่เสียงเบาพื้นเขาอยู่นี่กูน้อยอยู่เจ้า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 เสียงเหี้ยเบาพื้นคน
ไปเบาคือกัน เบิดน่ะก็เบาพื้นเจ้าแล้วเดี๋ยวไอ้ซุป
ว้า
เบาพื้นคนอื่นเบิดน่ะก็เบาพื้นไอ้ซุปต่อ
กูแล่นมาตีหูเลยนะถ้ามึงเบาพื้นกูเอาเพื่อนไก่กันดิ
มันเบาเด้
ไป
ซุกโต๊ดให้ดม
แต่แล้วยามเขาบอกอีกสะกูเคยโต๊ดเทลมสบอ
กินข้าวหอยจับ ตายว่ะไอ้ซุป
<laughs> เออพี่น้องเดี๋ยวเอาไปให้เฮือนน้องเกแล้วเฮือนปะซีแล้วก็เวียนมาเฮือนแม่บ่าวคำสิงแล้วก็มาเฮือนน้องปลาเนาะ
เออพอดี
ก็พอดีเลย
สบายเนาะ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านเฮาก็เปลี่ยนไปหลายเติบเนาะเพราะตั้งแต่มีคอนกรีตมานี่มัน
เข้าไปไปหยะขาย
สบายทำไมก็บ่ได้ยาก
ก็สิแบบ มันสิแบบเป็นบ่เป็นทางแบบดั้งเดิมคือแต่ก่อนหั้นนะเห็นเนาะสิเปลี่ยนไปหลายเติบโอ้ข้าเคยถังน้ำตัวนี้เอาถังจักลิตรนี่โอ้ไปหลุนเตะบานเออเตะต่อไปโอ้ยสร้างนี่ก็อีกแล้วเลือดนังนี่คือดูก็แต่ว่า
ดูก็ออกมาอีพี่น้อง
แม่นสีเฮ็ดอิหยังอันนี้เฮ็ดขี้ไฟบ่ทำอะไรนี่ขี้ไฟเหรอขี้ไฟยังคือใหญ่แท้โอ้คักเลยขี้ไฟติดทางหลายนี่เว้าพื้นคนเขาได้ยินเด้อ
ดูออกมานี่บ่มี
<laughs>
นามุก
สิเตะมาทางนี่ติอีเกกายอีเก
มีความมีความชอบตัวนี้
ที่เขาทางนี่ เขาซอยนี่สานิ่มนวลสาน้ำอิว <laughs> กินข้าวก็น่าอิวเห็นเนาะ
เออ
อีคนอยู่เฮือนบ่น้องเกนี่เฮือนน้องเก
นี่เหรอเข้ามาดูค่ะ
บ้านเฮามีทางคอนกรีตเด้อก็สำบายแน่พี่น้องยังแต่แถวซอยจังซี่นะแถวซอยจังซี่ชาวบ้านเด้อเขาเทเฮือนตัวเองเนาะมันติดกันมันเป็นซอยเป็นทางอย่างพี่น้อง
ไปเชียเอ๊ะ
เดี๋ยวไปใส่
อยู่อยู่ไปอยู่กับหายก็พอกันได้
เออเอาให้น้ำร้อนนี่ก็ได้
มาจนมาเอาอันนี้
น้องเกบ่อยู่พี่น้องให้ก็พอเพิ่นก็ได้ใส่กอกใส่กอก
เอ๊ะไปใส่
น้องเกไปใส่
เออให้ก็พอก็ได้เอาเอามาเอา
เอฟ ซี ฝากมาให้เอาเลย
เอฟ ซีเอฟ
อัน
ซี ซื้อให้กินปาแตนก็ซื้อให้กิน
อืม ปะตันกับลุงเผย
เออปาแตนก็ลูกเพยซื้อให้กิน
<laughs> โอเคน้องเกบ่อยู่เนาะน้องเกเนาะไปใส่
ขายปลา
โอ้ไปขายปลานั่นปลานางปลาแก้วปลานางพี่น้อง
ป้าป้าเผยมาสอนยามแน่
เฮาก็บ่ได้ไปเฮาก็บ่ได้ไปสอนเนาะเพื่อนเพิ่นติดกันอันนี้เพื่อนปลาซีพี่น้อง
โอ้ได้ เพื่อนน้องนี่กี่ไผ่อยู่
เออไป
นะตาจะถึงอ่ะ
ไปอันนี้เพื่อนปลาซีเนาะ
ปะซีให้นะปะซี
ลูกเขาคนบ่สบายแหละ
ไอ้ก็สบาย
<laughs>
คนในเวียงนี่แหละ
ขึ้นไปได้
ไป
ไปขึ้นไป
วะนี่
เป็นหยังสิบ่ได้ลูก
ไปไป
เอาจะขออนุญาต
สายป่านก็สิขึ้นบ่อุ้ย
จะเอาอันเอาอัน
ตกใจเบิดเลยสายป่านบ่ขึ้นก็ได้ย่านตกคันไดคันไดมันสั้น
ป้าป้ากับลุงอยู่
โอ้ขอบใจเด้อ
ป้ากับลุงอยู่อันนั้นต่างประเทศเราสื่อให้กินปะแตนกับลุงเพย
โอ้ยสา
ปะตันกับลุงเผยแล้วเห็นไปดำหน้าซอยตะกี้
ธุอยู่ดีมีแฮงเด้อ โอ
เราเห็นจะไปดำหน้าซอ้ยแล้วเราซื้ออันนี้เดี่ยงเจ้าเดี่ยงอันนี้ให้กิน
โหวันขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อดีใจเด้อได้
<laughs> เอ
<laughs> ลูกผู้ใด
อ
ลูกสาวสัตว์
เออ
ลูกเอยสันวะนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้วบ่สบายขึ้นนี่ก็คนเป็นอยู่
อืม
อืม
กีไฟเราอยู่เพื่อนๆพี่น้อง <laughs> บอกเหตุที่เห็นแต่ข้าวตะกี้นะตะกี้ไฟอยู่เพื่อน
ใช้เฮ็ดจะได้สั่ง
เออ
เออเพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้อันนี้
ใจเด้ อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงได้ไล่อีเด้อ Bao souk กับอันนั้นสะนางอาเอามาให้
เออไป
ไปสิเอาไปให้อันนั้นปลาซีเออซับน้องปลาวันนี้ก็ปลาซี
บัดนี้ น้องปลาแล้วกับกับปลาซีเออปลาซี
ปลาซี
<laughs>
เพิ่นเห็นไปดำหน้าซอยนี่นะ
อันนี้สระอีสระอี
สระอีสระอี
ไปปะ
ไปสะปาน ไปเดาะแจกเพิ่นบัดนี้ ผู้โชคดีของเฮาเนาะ ถือว่าเป็นผู้โชคดีได้อเนาะ
คอยโชคดีที่สุด
เห็นบ่
ทั้งได้แจกทั้งได้กิน
<laughs>
ทั้งได้ขาย
หน่อยเขาย่างเลาะบ้าน เฮือนเรา เป็นแบบอันนี้เนาะเป็นแบบยุคเก่า เฮือนเก่าๆอันนี้เฮือนน้องอาโป เออนะ สะบุญศรีหากะมะ มาแต่ไส
เอาใส่กรอกไปหายไปเห็นจะเห็นจะไปกินนี่
ไว้อยู่ในเฮือนหั่นแหละ
ใจขอบใจ
โอ้มอยังนี่
แต่สเด
ตัวซันเดย์
ลูกน้องเก
เรื่องน้องเก โอ้งะมือพักเวว่าตุ้ยนี่
น้องเกกระเทย
ตายไปแล้ว
<laughs> ไป เอาไปให้มันครบมันทั่วบัดนี้ ไม่ใหญ่นี่เฮ็ดหยังเนาะ
เอาแตงแล้วเดี๋ยวคายเหรอ
รถรถรถสายป่านอีกรถนะ เฮ็ดหยังไม่ใหญ่ ได้ยินอยู่บ่ ป้าบักแตงแล้วจนใหญ่เขาไข่ยังบ่ทันเป็นอยู่ <laughs> แล้วปลูกน้ำหลังเฮาอ่างเบิ่งแม่
เออ
ไงไปมันน้อย
โอ้ท้องอะไรฮะ
ลงสิบพัน
โอ้
ปะ
เก็บใหม่ๆบ่ฮะ
มาตะไคร้หยังเออเก็บเพิ่งหนึ่ง
เออเอาเอาให้เนี่ยท้อง
มันจะขายใส่
ฉีดยาบ่บี มาสิมึงหันแสบอยู่บ่
แตงสดบ่
แตงสดสด
เก็บใหม่ๆมันสิแสบอยู่
สดใหม่ๆเอาทงไหล
ถุงไรก็ได้ ถุงหลายกว่าหมู่
อืมท้องที่มันลายๆกว่าหมูค่ะ
<laughs> มีถุงหลายถุงหน่อยอยู่บ่
มีตรงร้ายตรงนอ
เป็นหนีแล้ว
ป้าบักแตงแล้วพี่น้องเอ้ยจะไปปลูกยังไงค่อยปลูกคือมันไม่รอดตอดแตด
ลูกน้อยๆให้ได้ปันมากิน
เออจำหันก็ได้มันอ่อนอยู่มันลูกใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามาให้แม่บ่าวคำสิงบัดนี้พี่น้อง เฮ้ยซื้อบักแตง
เก็บบางได้
ได้ขายจักเทื่อล่ะ
อย่าง
เออเก็บเพิ่งหนึ่งนี่แหละ
ป้าเนี่ยเนาะ
อืม
สัตว์เราปลูกเป็นปลูกเป็นจังไงมันบ่เป็น
มันต้อง ເບິ່ງມັນດີໆ ເຮັດດີໆ ມັນກໍຈັ່ງຊິໄດ້
ของลุงคุณแน่ใส่ยาแต่ข้าวมันป่งขึ้นมา
เนี่ยไหน โอ้
ອືມ
เออจอขี้เท้าโห้ยโห้ย
เนาะ
ອືມ
ใหม่แมงใหม่มาตอม
โอ้ซ้อขี้เท้าเนาะ
ແມງ ໄມ້ບໍ່ เจาะ
อืมโห้ยมันแต่ข้าวมันป่ง
เออ
ໄປ
ถ้ามันเกิดมาใหม่
ໃສນີ້ຢູ່ຢູ່ບໍ່ນີ້ເຮືອນນີ້
ทางผมไปทางนั้นสิ
ໂອ້ ຢູ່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  ມາມາທາງນີ້ກໍໄດ້ມາ ນີ້ເປັນເຮືອນບ່າວຄຳສິງເນາະ ຍ່າງເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນ ນີ້ເຮົາຍ່າງຕໍ່ໄປນີ້ກໍໄດ້ ຄັນເຮືອນນ້ອງປາ
เราเบิ่งแหน่
ໃສ່
ม่วงอีหยัง
ປາມັນຄືໃຫຍ່ໄວແທ້ ມັນເປັນຫຼາຍລະດູເນາະ
ม่วงอีหยัง
ຄິວໆຫັ້ນບໍ່ຈັກ
ม่วงช้างจะดูม่วง
มันมันสมแห้งอยู่ว่าไม่เถา
ซีมได้ว่าจะหน่วย
<laughs>
หืม
เอาไปซีมเนี่ยเด้อจักหน่อยเด้อก้อนเนี่ยเด้อ
แม่เอาไข่ขาวแน่
บ่เขาบ่ได้
โอ้
เออแหละแล้วว่าเอาทงไปเถอะ
ยบักม่วงมันบ่แซ่บหรอก ตัวไหน
ไปตัวรูปผมบ่
เออ
โอ้ มันจนเหิมแล้ววะเนี่ย
บ่ป้านแม่สิเอาม่วงไปกินสมนี่นะ
บอลาว่าเขาไปหรอก
<laughs> โอ้บักม่วงอยู่เฮือนก็มีบ่อึดบ่อยาก
เคี้ยวเสวยตีนี่แม่นบ่แม่นบ่
เออ
อย่ามันบ่แม่นหรอกม่วง
ไปบ่เอาหรอก
ไปบ่เอา
บักม่วงอยู่เฮือนก็มีบ่อึด
บ่มันเป็นม่วงเคี้ยวเสวย
มันเป็นมันมันเหิมเขาว่าบ่แม่นเจอสบู่
บ่แม่นหรอ
<laughs>
มันผสมภาษาตอนมันดีสิคะ
เขาบอก
ไปใช้เขาได้เอาวัน
นี่เฮือนบ่าวคำสิง ไปไสบ่ได้ซอซีไปไส
โอ้ยมันงานเต่าเพิ่นบ่
อืม เอาให้เราให้ได้เอาไว้ให้บักมิงหั่นเอาไว้มิงมาเอาหำละ
ยิงมาละ
มิงมิง
เอาไปไว้
น้องบ่าวคำสิง
ประเต็นอยู่ต่างประเทศแล้วเออแล้วสื่อให้
สบายดี
บ่
<laughs> อ่าตัวก็ไปเป็นทหารอยู่ปทุมพรพุ่นเนาะบ่ได้มาซ้ำหมอคำสิงก็ได้
มา ขึ้นก็โทร
ท่านได้จบ
โอ้ยบ่กลัว
อืมเอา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 ไปไป
เอาไว้ตู้เย็นนะครับเด้ออืมนั่นแหละพี่น้อง
เออเนี่ยเราสั่งเห็ดนะ
อืม
เออนี่แล้ว
แนวนี้แม่ง
ไปเอาไปให้น้องป้าบัดนี้
เออจะมีกง
อันนั้นบ่อยู่พี่น้องแม่บ่าวคำสิงบ่อยู่ มีแต่แม่อูเพิ่น
โหลดนะแนวมัดโหลด
แม่เฒ่าเพิ่นอยู่
เนาะ
แนวแนวขอบว่าคือ
โต๊ะตั้งหมอมิง
ลูกคะแนนของปลาชวนคนนี้ชวน
เออน้องป้าบอกเอ่ออันนั้นป้าก็ลุงบอกว่าขันน้องป้าเซ้งได้ที่หนึ่งเพิ่นสิมีรางวัลให้เพิ่นว่าได้ที่หนึ่งขันแขวงเด้อพี่น้องเพื่อนบ่าวคำสิง
ไปปลาเด้อ
อันนี้เอาไปให้แม่อูก็ได้เอาไปให้ทาย่องซะ
น้องปานที่มันได้ใส่กรอกอีสานที่เส
<laughs> เอามายายไปย่องอยู่เพื่อนบ่ อืม ไส้กรอกมาแจกจ้า ป้าแตนกับลุงเผยซื้อมาให้ฝากซื้อ
ป้ากับลุงอยู่เมกาแล้วค่ะ
อยู่แคนาดาจ้า
แคนาดา
เออขอบมุกขอบใจได้ๆเด้อ
อยู่เมกา อยู่แคนาดา
เออ
ให้ป้าย่องเนาะพี่น้อง
เออเออขอบใจได้ๆซื้อเพิ่นจังได
ป้าแตนกับลุงเผย
เออเออ
โอเค
อยู่ดีมีแฮงเด้อมีความสุขความเจริญเด้
เออเขาเป็นยังเขาเป็นยังเพิ่นว่า
อ
<laughs> เฮ็ดหยังกินแลง
โอ้ยบาสิก้อยหมู
ก้อยหมูอืม ข้าวน้ำปลาไปไปเด้อบัดนี้เออเกดเฮ็ดหยังเกด
ใจได้
เอากาละเกด อันนี้เป็นบ้านน้องปลาพี่น้อง เอฟ ซี เคยเห็นอยู่บ่น้อบ้านน้องปลา นี่ น้องปลาอยู่กับแม่อูแม่อูบ่เอิ้นเอิ้นแม่เฒ่าเนาะ น้องปลาอยู่กับแม่เฒ่ากับหลานอยู่ผู้หนึ่งสามคน พ่อแม่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเบิด
ใส่บ่กินวะ
แซ่บอยู่บ่กูบ่ทันกินข้าวเช้าข้าวเพลซ้ำกู หิวข้าวตอนนี้นะ
อีตุนมันก็เป็นกระเพาะเลย
<laughs> กระเพาะกูก็ท้อนทน เฒ่าไปผู้แล้วไม่เห็นเป็น
อืม เห็นดู
อืมกลับไปหมักแตงแล้ว
ไอ้ชุบเด้
หมักแตงตัวเองกับนี่ได้
ไปเด้
อืมอันนี้
เก็บกินโดดไม่จังแซ่บ
หมักถั่วก็ มาเป็นข้างเป็นเครือซ้ำ ไปพี่น้อง อันนี้มีประมาณนี้เนาะเอาอันของไปแจกเพิ่น ขอบใจป้าป้าจันกับลุงเพยเด้อที่เมามื้อเนี่ย
โอ้ขอบใจ
ขอบใจป้าแตนกับลุง
เมาคัก
เด้อขอบใจป้าแตนเด้อขอบใจลูก
เผยได้ๆเด้ อ
หายเมื่อยไปหลายเติบเนาะบ่ได้ไปขายไก่
หลายๆ ให้เมื่อยไปไล่เติม
ขอบใจป้ากับลุงหลายๆคุณก็เลยไปกินอันนั้นไส้กรอกอีสานอีกและ
ไปขายอยู่ในบ้าน อื ม
สู้ตำมะฮุงปะ ผักโบกมึงแน่
ไป คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อ
แท้
มีสองกลุ่ม
ฝากกดไล ค์กดติดตามเป็นกำลังใจส่องมาสุขกันเด้อพี่น้อง
ตำนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ก็อีก